13,866 บาทค่ะ
โอ้โห
ชอบไหม
แต่ทำไมเขาชอบดูโซนหมา
ซึ่งค่อนข้างเยอะเยอะมาก อันนี้นะครับเป็นยาสีฟันเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
อย่างนี้
ชาวออฟฟิศเหมาะสุดๆกับพวกเรา
ชาวออฟฟิศ
พวกหนูก็สู้เพื่อตุ้ยนะ
ใช่ พวกเราสองคนพี่ชิวคนเดียว ชนต้นไม้
ชอบไหม
ตุ้ย ตุ้ยเป็นไรครับ
พี่เชียวไป 1,000 ก่อนได้ไหม
อ๋อเป็นไรครับ อืม อื
พี่ชิวหายไปแล้วนะตอนนี้
ม
ว่าไงครับพี่ชิววันนี้งบไม่อั้นใช่ไหมคะหนูได้ข่าวมาแว่วๆว่างบไม่อั้น
ใช่ครับผมไม่เคยอั้นงบสำหรับแมวอยู่แล้ว ไม่เคยอั้นงบสำหรับแมวอยู่แล้ว
แบบไม่อั้นตุ้ยตุ้ยตุ้ยเสียงตุ้ยร้องอยู่ไหนไม่รู้อะแมวออฟฟิศกินอันนี้เลย
นี้ ก็ ครับผมส่วนอันนี้จะเป็นของหมวยเจ๊หมวยที่อยู่หน้าบ้านนะครับ
ตุ้ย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 อยากได้อันไหนครับ
แต่เมื่อกี้ให้ดูปลาแล้วเขาร้องแอ้วแบบอยากได้นะ
ดูปลาเหรอมีปลาด้วยเหรอลองจริงหรือไม่
เดี๋ยวพอให้ไปดูอีกทีไม่ร้อง
ผักหน้าเหรอ
อันไหนคือปลาโอ้
ดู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 อันนี้ไหม
อันนี้ไหม
หักหน้าเลย
สรุปก็คือพี่เอิญโกหกนะตุ้ยไม่ได้จะเอา
นี่ของนิวอีท
ให้ยูอีครับ
ทำไมต้องนิวอีท
แต่ว่าพี่อยากให้ข้างล่างด้วยอ่ะ
นั่นดิให้ตัวอื่นมากแล้วทำไมอันนี้ต้องเอาให้นิวอีท
ห้องชั้น3มันเป็นสีโทนนี้
ชั้น2ก็สีโทนนี้
พี่ก็อยากให้
before ไว้ก่อน
ที่พอไว้ก่อนเพราะว่าชั้น3อะชอบเล่นกระดาษลังมาก
พี่ชิวให้กี่วัน
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งนะ
เดี๋ยวมาเราดูกันว่าอาทิตย์หนึ่งจะเป็นไง
อีก 1อาทิตย์เดี๋ยวเราจะแปะรูป insert ชิง เดี๋ยวเราจะไปแกะดูที่ออฟฟิศนะว่าวันนี้เราซื้ออะไรไปบ้างในช่วงเงินเดือนออกแบบนี้บอสเราเปย์น้องแมวไปเท่าไหร่
อยากได้โกอย่างเดียวครับอย่างละกล่อง
อยากได้ เป็น
เฮ้ยเขาเดินแล้วเฮ้ยเขาสำรวจ อ๋อเขาจะเอาอันนั้นเหรอ
เขาจะซ่อนจะซ่อนเขาจะซุก
โยชิผมจะเอาอะไรครับ ผมจะเอาอะไรครับอุ้ย
กำลังเลือกครับกำลังเลือกครับ
ผมมาชอบอะไรครับ ผมมาชอบอะไรครับ
นี่เขาเริ่มเดินแบบคล่องแล้วนะ
เออ
เดินคล่องแล้วครับเดินคล่องแล้วครับ
อืม เอ้ย ตื้อๆครับมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ครับ
เข้าซอกอย่างเดียวเลย
เขาอยากช็อปแต่ทำไมเขาชอบดูโซนหมา เนี่ยตุ้ยดูโซนหมาทางนั้น ยังไม่หยุดหยิบเลยคนเนี้ยมือหยิบ หยิบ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 
ไปเดินหาแมวมาหลายที่ไม่เจอเยอะเท่านี้
อยากเอาอันนี้ด้วยอ่ะ
มันมีหญ้าด้วยพี่อันกี่กระถางดี
12 15 20
รวยไม่รวยไม่รู้แต่ว่าหมดเลย งงไหม อันนี้เป็นเครื่องสลักปลอกคอทำอัตโนมัตินะคะเราสามารถทำได้เองเลยแล้วก็ใส่ตัวอักษรได้ไม่เกิน4บรรทัดเดี๋ยวเราจะเลือกให้ตุ้ยตุ้ย1อัน
อันนี้เดี๋ยวนี้ยกไปเช็คบิลทั้งนี้เลยทั้งตัวเลย
ทั้งตัวเลยนะอันนี้
เขาไม่เอาออกไม่เอาออก
อันนี้ของเราอันนั้นของเราอันนี้ของเรา เอ้ยสาวชม
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
ช็อกกว่าค่ะแถมแบบ
อันนี้ก็ของแถมนะคะ
โอ้
อันนี้แถมแล้วก็อันนี้
อันนี้ก็ของแถมค่ะลูกค้า
ทั้งถุงนี้ของแถม
นี่ก็แถม
อันนี้ก็แถม
อันนี้เป็นบ้านรับเล็กค่ะ
อันนี้แถม
บ้านรับ โอ้โหเรียกได้ว่าตะกร้าเอียงค่ะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปบนรถเข็นเลยครับ ขึ้นไปรถเข็นเลยค่ะ โอ้
ทั้งหมดเป็น 13,866 บาทค่ะ
โอ้โห ชิง โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้หลังจากที่เราได้ไปช้อปปิ้งกันมาแบบ โอ้ยแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ดูได้จากของที่เรียงรายกันอยู่บนโต๊ะตอนนี้นะว่ามันเยอะมากแค่ไหนดูจากบิล
แค่นี้เอง
โอ้โห คนหยิบก็คือคนนี้เลยนะคะ เราจะเริ่มจากตรงไหนดีอะว่าเราซื้ออะไรมา เริ่มจากอันนี้ละกัน
เป็นทีวี
ทีวีเหรอ มีบางคนบอกว่าเป็นวิทยุ สรุปก็คืออันนี้คือทีวีนะคะ เป็นที่ฝนเลยก็คือฝนได้ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน
ไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อให้นิวอีครับซื้อให้นิวอีครับ
อีกแล้วค่ะ
พวกหนูก็สู้เพื่อตุ้ยนะ
ใช่ พวกเราสองคนพี่ชิวคนเดียว
เดี๋ยวไหนพี่ยกทีวีไปแล้ว
เราจะมาเริ่มจากซอฟต์แวร์ข้างหลัง อันนี้เป็นอาหารเม็ดของ Purina One นะคะ ซึ่งเป็นอาหารเม็ดที่แมวเรากินอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่ชิว
ใช่ครับผมหลักๆคือตัวนี้จะเป็นสูตร indoor ตอนปกติเนี่ยเราจะให้หมวยทานด้วยเราซื้อถุงนี้แยกมาถุงหนึ่ง
เพราะหมวยอายุเยอะแล้ว ก็เลยต้องกินแบบนี้แทนนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นคานิว่าซึ่งหนักมาก เราซื้อให้แมวจร แมวจรเรากินคานิว่านะ แล้วก็จะบอกว่าทางคานิว่าน่ารักมากเขาแถมให้เรา อันนี้คือของแถม อันนี้คือของแถมทุกคนทั้งหมดนี้
ตุ้ยอยากเข้าทีวีเปล่า
คือของแถมหมดเลย
มาทานเข้าไปก่อนเลย
อ่ะ หนูสงสัยมากอันนี้คืออะไร
เอ้า อันนี้เป็นอาหารแมวที่บอกเลยว่าครั้งแรกที่เจอมาเนี่ยบอกเลยว่าหิว <laughs> packaging จะหน้าตาแบบนี้นะครับผม White Tuna and Mountain Lobster
ข้างหลังมันก็จะเป็นแบบแมวเลียเป็นซองๆแต่มันแค่ดูแบบพรีเมียมมากขึ้น
จะเป็นเรียนของซองอย่างนี้นะครับตอน ดูดีครับผมใช่ครับต่อมานะครับอันนี้แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากป้อนอาหารให้น้องแมวแต่ต้องทำงานอยู่อะไรอย่างนี้
ชาวออฟฟิศเหมาะสุดๆกับพวกเรา
ชาวออฟฟิศ ก็เป็นผมประเภทเนื้อตากแห้งนะครับปกติป้อนอาหารแมวเสร็จปุ๊บมันจะแบบว่ามีน้ำมันหรือพวกแบบว่าผงอะไรเงี้ยติดมือมาแล้วมือเราจะเหม็นแต่ตัวเนี้ยจะไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่
ก็คือจับคีย์บอร์ดไม่มัน
แต่ควรจะเช็ดอีกที <laughs> อันนี้เป็นขนมที่ขนมชาอ่านว่าอะไรชาวเนาะชาวตัวเนี้ยผมก็ชอบซื้อให้แมวทานอยู่แล้วเคย
เวลาถ่ายงานพี่ชิวเอาอันนี้มาให้ล่อบ่อยมากแล้วก็ล่อได้ตลอด
ใช่ ใช่ครับผมอันนี้เป็นขนมผสมกับ cat dip นะครับผม
ฮะจริงเหรอ
เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน
ว้าว
Temptation นะครับซึ่ง
ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกันครับปกติผมมาเจอขนมใหม่ผมก็จะซื้อตลอด
อุ๊ยมีอันนี้อันนึงเป็นเนื้อปลาแบบชิ้นๆอ่ะของชาวเหมือนกัน
เนื้อปลากล่องเนื้อปลาจริง ก่อนอื่นเลยกลิ่นแรงมากนะครับมันมีน้ำซอสนิดนึงถ้าเป็นไปได้เทใส่ชามดีกว่า
น้ำซอสเหรอ ปลาแบบเป็นชิ้นๆอ่ะน่ารับทานมากค่ะจริงเขาบางกล้องแล้วค่ะตอนนี้
ผมเป็นแบบชิ้น
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ้วนขนาดนั้น
<laughs> แล้วก็อันนี้อ่ะเขียวๆวางอยู่ตรงนี้เลยถ้าเห็นในคลิปทุกคนจะเห็นว่าป๊าป๊าบอกว่ามีกี่ต้นเอามาให้หมด
จริงๆซื้อมาทั้งหมด
8
8ต้น
อ่ะตุ้ยจะกินโชว์อีกตุ้ยค่อยกินข้างล่างครับอันนี้
เก็บไว้กัน เดี๋ยว ช่วยไปกินข้างนอกก็ได้ครับ
ทีนี้ที่เหลือที่จะเห็นก็จะมีอันนี้ปะเป็นเนโกโต
นิ โกโกนะครับ
ทุกสีนี่เป็นกระป๋องอันนี้ดีกว่าอันนี้ของยี่ห้ออะไรคะพี่ชิวพูดเลยซูเลน่าหรือเปล่า เป็นอาหารกระป๋องฟังนี้สิมา เป็นอาหารกระป๋องที่มีหลายรสเหมือนกันนะมีกี่รสเนี่ยวันนี้ที่ซื้อมา
ที่ซื้อมา8รสชาติครับผม
8รสชาติเลย แมวชอบกินก็เลยซื้อต่อ
ก็เลยเดี๋ยวเอามากินคู่สลับกันกับอาหารที่กิน
กับเนโกะนี่พี่ชิวอันนี้เลย
อันนี้นะครับเป็นยาสีฟันเอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นขนมเลียที่ให้ง่ายแบบแค่บีบขึ้นมาแล้วก็
เฮ้ย ให้ได้เลย
เนี่ย
ต่อไปเป็น
เป็นขนมแมวของใช่ของชาวเหมือนกันเป็นคาซึโอะนะครับปลาคาซึโอะชอบที่มันแพ็กเกจเป็นรูปถ้วยนะครับ
น่าจะของ ต่อไปเลยนี่พวกซองอาหารเปียกที่กองอยู่ตรงนี้เรียกได้ว่าพี่ชิวลองหยิบเกือบจะทุกแบรนด์ที่วางขายในร้านนะก็คือจะเอามารีวิวด้วยว่ากลิ่นหรือว่ารสชาติแมวจะชอบมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันคิดว่าเร็วๆนี้จะมีรีวิวแน่นอน
อ่ะอันนี้ รีวิวนะครับอันนี้คร่าวๆแล้วกัน พวกนี้คือของแถมที่ได้จากการซื้อรอบนี้มาซึ่งค่อนข้างเยอะเยอะมากซึ่งอันนี้ของแถมเหมือนกัน
อันนี้เลย ของคานิว่าก็คือแถมเราแบบว่า เยอะมากแถมแบบจัดเต็มสุดๆกล่องข้าว
ของข้าวนี่ด้วย
แล้วก็อันนี้เขาแถมมาเพิ่มซึ่งจริงๆเราได้8ซองแต่ที่เขาให้มาคือ นี่คือทั้งหมดของคานิว่าที่ให้เรามานี่อันนี้ก็ของแถมนะคะพี่ชิว
อ๋อเนี่ยแถมเหมือนกัน
อ๋อเราลืมอันนี้ไปได้ไงอันนี้เราทำมาให้คุณชายนะคะอันนี้คืออันที่ตุ้ยคอยรอคอยก็คือที่รับเล็บที่มีผงแคทมิดที่ทำให้ เขาเรียกว่าพลังแห่งแคทมิด
นะปึ๊บ
มาตรงนี้มาตรงนี้
นึกว่าพี่บัง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเขาต้องใส่ นี่ดู
เสร็จแล้ว
โอ้ตุ้ยใจเย็นๆ เดี๋ยวเราจะโรยแคทนิปเข้าไปด้วยนะลังอันนี้เราได้มาฟรีนะคะเขาแถมมาให้ใช่เป็นของสมาร์ทฮาร์ทเขาไม่ได้มีเฉพาะอาหารหมานะเขามีอาหารแมวด้วยนี่ก็น่าจะแบบว่าครบทุกอย่างแล้วไหมนะคือเป็นปกติของทุกเดือนหรือเปล่าที่ต้องซื้อให้แมวแบบนี้
ของสมาร์ทฮาร์ดเนอะ ปกติ ใช่ครับผม
ก็คือเงินเดือนออกปุ๊บไปซื้อปั๊บ นี่ก็เป็นทั้งหมดของต้นเดือนนะคะที่เหล่าแมวของเราจะได้รับค่ะเห็นไหมคะว่าเยอะแยะมากมายแค่ไหนแต่บอสเรานั้นพร้อมเปย์เสมอและเป็นอย่างนี้ทุกเดือนค่ะแล้วก็บอสของเราไม่ได้มีเรื่องให้น่าอวดแค่นี้นะคะยังมีอีกหลายอย่างที่บอสเราเปย์แมวติดตามชมแมวออฟฟิศต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราแมวออฟฟิศด้วยนะ
เข้าใจนะ